ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่เราเข้ามาฟังถ้อยคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงให้เราสามารถเข้าใจและยังรู้ถึงความจริงในพระวจนะของพระเจ้าเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เรามาต่อนะคะในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง คราวที่แล้วนะคะเราจบลงในข้อที่สิบเก้าที่บอกว่าถ้าทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียว ร่างกายจะมีที่ไหนเราจบตรงนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์เปาโลกำลัง แยกแยะให้ผู้เชื่อ ในโครินธ์ได้รับรู้ถึง เรียกว่ายังไงอ่ะ สิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับคริสตจักรของพระองค์ในแต่ละคริสตจักรที่พระเจ้าได้ให้ของประทานแต่ละคนแตกต่างกัน แล้วในพระคัมภีร์ก็เปรียบ ผู้เชื่อทุกคนเป็นอวัยวะในพระกายของพระเยซูคริสต์ซึ่งมีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะนะคะอันเนี้ยชัดเจนพอข้อที่ยี่สิบบอกว่าเช่นนั้นแหละมีหลายอวัยวะแต่เป็นกายเดียวกันนะอันนี้ หลายอวัยวะแต่เป็นกายเดียวกันจุดเน้นก็คือ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศูนย์กลางของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของพระคริสต์ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ตาไม่อาจพูดกับมือว่าฉันไม่ต้องการเธอและศีรษะไม่อาจพูดกับเท้าว่าฉันไม่ต้องการเธอในทางตรงกันข้ามอวัยวะต่างๆที่ดูเหมือนว่าอ่อนแอกว่าก็เสีย อ่อนแอกว่าก็เสียไม่ได้และอวัยวะที่เราคิดว่าไม่ค่อยมีเกียรติเรายังให้เกียรติเป็นพิเศษและอวัยวะที่ไม่น่าดูเราก็ดูแลเป็นพิเศษส่วนอวัยวะที่น่าดูอยู่แล้วไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษแต่พระเจ้าทรงรวมอวัยวะต่างๆของร่างกายเข้าด้วยกันและอวัยวะที่ไร้เกียรตินั้นพระองค์ทรงให้เกียรติมากขึ้นเพื่อจะไม่มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่เพื่อให้อวัยวะต่างๆห่วงใยกันอย่างเท่าเทียมกันนะอันนี้ อาจารย์เปาโลกำลัง ให้เห็นภาพ ภาพของร่างกายของมนุษย์เนี่ยแต่ละส่วนซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรให้แต่ละส่วนมาประกอบร่างเป็นร่างกายนี้ ทุกชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมี มีความแตกต่างกันมีความสวยงามที่ไม่เหมือนกันแล้วในขณะเดียวกันมีเป้าหมายในการใช้ชิ้นส่วนนั้นๆแตกต่างกันด้วยอย่างที่เราบอกไง อย่างปกติเนี่ยเวลาเราพบใคร สิ่งแรกที่เรามองอย่างที่พี่บอกไงเราคงไม่ใช่เจอหน้าใครปุ๊บเราไปมองเท้าเขาไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนเราก็จะมองหน้าของคนคนนั้นทีนี้หน้าตาเนี่ยก็เป็นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องทำให้มันสะอาดสะอ้านไม่ใช่ตื่นขึ้นมาไม่ล้างหน้าล้างตาปล่อยให้ขี้ตาเคลอะมันคงไม่ใช่ทุกคนเขาก็จะดูแลส่วนที่ส่วนของร่างกายให้ดูดีตื่นนอนเราก็จะอาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดร่างกายแต่งตัวออกจากบ้านก็ดูแลความเรียบร้อยทุกคนนี่คือปกติไม่ใช่หลับหูหลับตาตื่นปุ๊บงัวเงียแล้วก็เดินออกจากบ้านออกไปไหนมาไหนคงไม่มีใครทำแบบนั้น ทุกคนก็จะดูแลอย่างดีส่วนอวัยวะอย่างอื่นที่อยู่ในร่างกายเราซึ่ง ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยสังเกตหรือไม่ค่อยมอง อย่างเช่นเท้าอย่างเงี้ย เท้าก็ไม่ได้มีใครอยู่ดีๆพูดคุยกันแล้วก็มองแต่เท้าชาวบ้านมันไม่ใช่ พูดคุยกันก็ต้องมองหน้ากันใช่ไหมเออต้องมองหน้ากันแต่ว่าเท้า ดูเหมือนไม่สำคัญไม่มีใครสนใจเลยเออพูดคุยไม่เห็นมีใครมองเท้าฉันเลยเท้าฉันอุตส่าห์ทำซะสวยไปทาเล็บซะอย่างสวยเลยเฮ้ยทำไมไม่มีใครมองล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยเราถูกเรียกมาให้เป็นเท้ามันไม่สำคัญ ไม่ไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้คนแต่ความเป็นจริงพระเจ้าให้ความสำคัญ ของอวัยวะทุกส่วนซึ่งเท่าเทียมกันอย่างที่บอกไงพอเราเข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าปุ๊บเนี่ยเรามีสถานะเท่าเทียมกันก็คือเราได้รับความรอดเหมือนกันทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะมีเกียรติมาจากไหนใหญ่โตมาจากไหนเมื่อเข้ามารวมตัวกันในอวัยวะของพระคริสต์ทุกคนมีสถานะหรือฐานะเท่าเทียมกันหมดในสายพระเนตรของพระเจ้าทุกคนเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักดังแก้วตาดวงใจทุกคนเนี่ยมีสถานะเป็นลูกของพระเจ้าเป็นทายาทร่วมกับพระเยซูคริสต์ไม่ว่าคนนั้นจะยากดีมีจนหรือคนนั้นจะมอมแมมขนาดไหนก็คือบางคนเนี่ยอาจจะสถานะทางการเงินไม่ดีเขามาโบสถ์เขาสามารถใส่ชุดเดียวทุกอาทิตย์เลยตลอดปีสิบปีผ่านไปเขาก็ยังคงใส่ชุดเดิมเพราะเขามีชุดแค่นั้นแหละชุดเดียวแต่ว่าไม่ว่าเขาจะใส่ชุดเดียวนั้น สถานะหรือฐานะการเป็นลูกของพระเจ้าไม่ได้ด้อยลง ไม่ได้ทำให้เขาลดระดับความเป็นลูกของพระเจ้าลงได้เลยไม่สามารถหรือทำให้พระเจ้ารักเขาน้อยลงก็ไม่ได้ พระเจ้ารักเขาเท่าเดิมเท่ากับรักพวกเราทุกๆคนแต่ว่า คงไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงไหมคะ ถ้าเราเลือกได้เราก็อยากจะแต่งตัวสวยๆมาโบสถ์ แต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆมีสวยที่สุดแค่นั้นพี่น้องมาเถิดไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกตะขิดตะขวงใจหรือรู้สึกโหยไม่ไหวอะ เสื้อผ้ามอมแมมมีอยู่ชุดเดียวอายเขาไม่มาโบสถ์ดีกว่าอย่าคิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ในพระคัมภีร์เนี่ยอาจารย์เปาโลก็พยายามให้มองเห็นภาพว่าไม่ว่าพี่น้องของเราจะต่ำต้อยขนาดไหนแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงรักเท่าเทียมกับเราเลยดังนั้นอวัยวะที่ไร้เกียรติพระเจ้าก็จะห่วงใยเป็นพิเศษพี่น้องเคยสังเกตไหมคะว่าในครอบครัวเนี่ยในในครอบครัว พ่อแม่จะเป็นห่วงลูกที่ ลูกที่ไม่ค่อยมีกำลังพอที่จะดำเนินชีวิตดีงามเหมือนลูกคนอื่นๆถ้าพ่อแม่ปกตินะ <laughs> ยกเว้นพ่อแม่ที่ไม่ปกติที่ จะไปยกยอปอปั้นลูกที่มีฐานะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ้าพ่อแม่ปกติความรักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเอาใจใส่เป็นพิเศษสำหรับลูกที่ไม่ค่อยมีกำลังพอจะคอยดูแลเอาใจใส่ห่วงใยเป็นพิเศษมากกว่าลูกที่เขามีกำลังแล้วเขามีความสามารถแล้วเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเขาฉลุยไปแล้วพ่อแม่ก็จะดูเขาอยู่ห่างๆนี่คือภาพของปกติของมนุษย์ทั่วไปเนาะ แต่ใน ทำนองเดียวกันเนี่ยพระเจ้าของเราเหมือนกัน พระเจ้าจะมองดูลูกของพระองค์ที่ ที่แต่ละคนเนี่ยพระเจ้าจะดูแลเขาแตกต่างกัน คนที่แข็งแรงเข้มแข็งอยู่แล้วพระเจ้าก็จะดูเขาอยู่ห่างๆส่วนคนที่อ่อนแอยังไม่แข็งแรงพระเจ้าก็จะเฝ้าดูเขาเป็นพิเศษผ่านทางคนโน้นบ้างคนนี้บ้างผ่านทางเพื่อนผ่านทางศิษยาภิบาลหรือผ่านทาง ผู้คนรอบข้างที่จะคอยเอาอกเอาใจหรือจะไม่อย่าไม่เรียกว่าเอาอกเอาใจคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยคนคนนั้นซึ่งมันเป็นปกติของของพ่อแม่ทั่วไปฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสำหรับการ ปฏิบัติที่พระเจ้ามีต่อพวกเราหลายหลายคนที่มันแตกต่างกันบางคนเนี่ยคิดไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวพ่อแม่ไม่รักฉัน เพราะว่าไม่เคยเห็นมาสนใจห่วงใยฉันเลยเขากำลังเข้าใจผิดเนาะเพราะพ่อแม่เห็นว่าเขาสามารถ สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วโดยที่พ่อแม่สบายใจแล้วไม่ต้องกังวล อย่างปกติเนี่ย สมาชิกเหมือนกัน สมาชิกอาจจะคิดว่าสมาชิกโบสถ์นี้เนาะ <laughs> เราพูดเฉพาะโบสถ์ของเราเนี่ยอาจจะคิดว่าศิษยาภิบาลเนี่ยไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ไม่ค่อยสนใจเราเลย ไม่ได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรเนี่ยแต่ว่าพี่น้องรับรู้อันหนึ่งคือศิษยาภิบาลเนี่ยจะคอยเงี่ยหูฟัง การเจริญเติบโตของท่านแต่ละคนหรือเงี่ยหูฟัง ความทุกข์ยากลำบากของท่านแต่ละคนรู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ <laughs> รู้รู้รู้ด้วยวิธีอะไรไม่รู้แหละแต่พระเจ้าจะทรงเปิดให้เรารู้อาจจะรู้ด้วยตัวท่านเองเอ่อมาสนทนากันส่วนตัวหรืออาจจะรู้จากผู้คนรอบข้างคนที่เรารักเขาห่วงใยเราอะไรก็แล้วแต่ แล้ว ศิษยาภิบาลก็จะอธิษฐานเผื่อท่าน หลายครั้งเนี่ยพี่น้องอาจจะเห็นว่า เอ่อเราไม่ค่อยเข้าไป เข้าไปจุ้นจ้านในชีวิตของท่านเพราะว่าแต่ละคนจะมีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนซึ่งเราจะไม่ก้าวก่ายเพราะว่าต่อให้เราก้าวก่ายไปเราไม่ใช่พระเจ้า ศิษยาภิบาลไม่ใช่พระเจ้าไม่สามารถช่วยเหลือท่านได้ทุกเรื่องแต่คนที่ช่วยเหลือท่านได้ทุกเรื่องคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ซึ่งอยู่ในตัวท่านเองอยู่ในตัวท่านเองเลยฉะนั้นศิษยาภิบาลรู้ข่าวคราวก็จะอธิษฐานเผื่อท่านขอพระเจ้าทรงนำพาทรงดูแลถ้าเรื่องนี้มาโดยตรงผ่านทางคนที่มีปัญหาเราจะอธิษฐานให้เขาทันทีจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรื่องนั้นไม่ได้มาจากตัวของเขาเองมาจากผู้คนรอบข้างเราก็ไม่สามารถที่จะไปถามเขาตรงๆพี่น้องนึกภาพไหมนั่นคือมารยาท นั่นคือมารยาทถ้าสมมติว่าเราไปรู้ข่าวจากคนหนึ่งแล้วเราก็วิ่งไปถามเขาเขาไม่ได้บอกเราแปลว่าเขาไม่ต้องการให้เรารู้ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องพยายามไปรู้เรื่องของเขาให้ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ศิษยาภิบาลไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นที่จะไปจี้สมาชิกหรือจะต้องไปรู้เรื่องเขาทุกกระเบียดนิ้วในชีวิตประจำวันก็เขาอยู่ยังไงเขาเป็นยังไงเขาอะไรคือไม่ใช่มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีมีเรียกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนที่เขาเขาเขามีความสุขอะเวลา พี่พี่น้องนึกภาพไหมถ้ามีใครคนหนึ่งเข้ามายุ่งกับชีวิตของเราทุกเรื่องเราจะมีความสุขไหม ไม่มีความสุขแน่นอนเราจะเฮ้ย จะอะไรกับฉันนักหนามันทุกเรื่องเลยมันไม่ใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องเห็นภาพกว้างๆกว้างๆบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เอ่อสบที่นี่เนี่ย ตัวใครตัวมันเนาะไม่ค่อยมีใคร <laughs> อยากจะสนใจใครเลยมันไม่จริงหรอกมันไม่จริงแน่นอนนะคะอยากจะบอกกับพี่น้องว่าพระเจ้าทรงห่วงใยท่านแล้วตัวพวกเราไม่เพียงแต่ศิษยาภิบาลเท่านั้นแต่พี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรร่วมกันห่วงใยทุกคนเราสามารถอธิษฐานให้พี่น้องของเราเราอาจจะไม่รู้จักชื่อเขาไม่เป็นไร อาจจะไม่รู้ว่า เขาขณะนี้เป็นอยู่อย่างไรไม่เป็นไร แต่เราเห็นหน้าเขาอะเวลาเรามามาโบสถ์เราเห็นไหมเห็นเออหน้าคนนี้หน้าคุ้นๆเนาะหน้าคุ้นๆเออเราเห็นเขาทุกอาทิตย์เลย บางทีเราก็ทักเขาทันมั่งทักเขาไม่ทันบ้างเหมือนเหมือนอย่างพี่อย่างเงี้ย บางทีพี่ก็ทักสมาชิกไม่ทันเหมือนกัน คือเราลงมาเขาหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรทักไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรามองเห็นเมื่อเรามองเห็นเราสามารถอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านั้นได้พระองค์เจ้าข้าพี่น้องคนนี้นะเนี่ย สมมุตินะพี่สมมติให้ฟังพี่น้องคนนี้เนี่ยวันนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้นะมุมห้องนี้เขาใส่เสื้อสีนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรเขานะลูกมองแล้วหน้าตาเขาไม่ค่อยสดใสเลยไม่รู้เขามีปัญหาอะไรเขาอาจจะมีปัญหาที่เขาไม่สามารถบอกใครได้แต่พระเจ้าทรงรู้นะขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเหลือเขาเถิดแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่เราทำได้เนาะเราทำได้แต่ไม่ได้หมายความว่าบางทีเราไม่ได้รู้จักมักจีกับไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้สนิทสนมจนขนาดว่าพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะไปไล่จี้ เรื่องส่วนตัวของเขาทุกเรื่องมันไม่ใช่เขาอาจจะไม่อยากบอกเรา แม้แต่ศิษยาภิบาลเขาก็ยังไม่อยากบอกเราไม่อยากบอกเราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เห็นหัวศิษยาภิบาลเนี่ยไหมไม่เกี่ยวกันเลยเนาะเขาอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาเขาอธิษฐานกับพระเจ้าได้ เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเขาในขณะเดียวกันพระเจ้าสถิตอยู่กับศิษยาภิบาลด้วยก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าเราอยู่ในสถานะเดียวกันฉะนั้นภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดมากที่ที่อาจารย์เปาโลพยายามที่จะบอกว่า แม้เราไม่ใช่มือ เราจะมา เรียกว่าไงจะมาบอกว่าเนี่ยเพราะฉันไม่ใช่มือฉันเป็นตาฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้วกันต่างคนต่างอยู่ มันเป็นไปไม่ได้เพราะในโลกวิญญาณเนี่ยทันทีที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดแล้วในโลกวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราเป็นอวัยวะของกันและกันด้วยและเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธหรือไม่ยอมรับอวัยวะชิ้นส่วนใดๆในร่างกายของเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าต่อให้เราปฏิเสธว่าโอ้ฉันไม่ชอบขาเลยขามันใหญ่จัง ดูไม่สวยเลยตัดขาทิ้งดีไหมมันไม่มีทางถ้าตัดขาทิ้งเราก็พิการเนาะก็คือคงไม่มีใครเป็นแบบนั้นว่าไม่ชอบไม่ชอบตัดขาทิ้งไปโอ้หูไม่สวยแล้วหูกลางอ่ะตัดหูทิ้งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าทุกส่วนในร่างกายแม้ว่าเราไม่ใช่อวัยวะชิ้นส่วนนั้นแต่เราก็ยังคงพะวงซึ่งกันและกันนะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดชัดเจนฉะนั้นอวัยวะที่อ่อนแอเราขาดไม่ได้ เราขาดไม่ได้ก็คือเราไม่รู้หรอกอย่างเช่น เอ่อเรียกว่าไง ไส้ติ่งอย่างเงี้ย พี่ชอบยกไส้ติ่งมากเลยเพราะไส้ติ่งเนี่ยเราดูเหมือนว่ามันคือคือเป็นอวัยวะส่วนที่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่มีแต่ว่าเวลาเรากินข้าวแล้วเราไปกระโดดโลดเต้นข้าวตกลงไปในไส้ติ่งไส้ติ่งอักเสบเราต้องไปตัดไส้ติ่งทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มันเราก็ไม่เข้าใจว่า มันมีประโยชน์ตรงไหนอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าสร้างมันมาไง สร้างมันมาอยู่ในอวัยวะส่วน ในร่างกายของเราแปลว่ามันอย่างน้อยมันก็ต้องมีความสำคัญบ้าง ไม่มากก็น้อยแต่ว่าถ้า วันหนึ่งเกิดไส้ติ่งอักเสบเราเลี่ยงไม่ได้ไง เราก็ต้องไปตัดมันทิ้งแต่นั่นคือช่วงเวลาที่มันเลี่ยงไม่ได้ไม่ใช่อยู่ดีๆเราอยู่ดีมีสุขแล้วเราก็โอ้ยไม่ชอบเลยไส้ติ่งเนี่ยเราเดินเข้าโรงพยาบาลบอกคุณหมอคะ ช่วยตัดไส้ติ่งทิ้งหน่อยรำคาญมันมันก็คงไม่ใช่เนาะมันก็นี่แหละคือภาพที่ภาพที่อาจารย์เปาโลพยายามให้เราเห็น ภาพในโลกวิญญาณที่เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์โดยมีพระเยซูเป็นศีรษะไม่ว่าเราจะอยู่คริสตจักรไหนก็ตามอยู่ที่นี่อยู่ที่โน่นคริสตจักรทั่วโลกใบนี้ ในสายตาของพระเจ้าก็คือเป็นหนึ่งเดียวหมายความว่าเป็นคริสตจักรเดียวโดยแต่ละแต่ละคริสตจักรเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์นะคะซึ่งเราขาดซึ่งกันไม่กันไม่ได้ ในในสิ่งที่อาจารย์เปาโลพยายามที่จะที่จะอธิบายให้ฟังก็คือถ้า อวัยวะที่เราคิดว่าไม่ค่อยมีเกียรติเราก็จะให้เกียรติก็คือจริงๆเนี่ย พูดถึงมีเกียรติไม่มีเกียรติตรงนี้สถานะตรงนี้คนที่วัดคือมนุษย์ นึกออกไหมมนุษย์เนี่ยพยายามวัดซึ่งกันและกันด้วยสายตาของเราเรามองดูคนนี้ว่าโอ้คนนี้น่าน่าเคารพยกย่องเขามีสถานะดีเขาแต่งตัวดีเขามีการงานดีเขามีเกียรติแต่ความเป็นจริงเนี่ย ในความเป็นจริงที่พระเจ้ามองดูเราพระเจ้าไม่ได้มองแบบนั้นพระเจ้ามองในภาพที่ว่าทุกส่วนในอวัยวะของพระเยซูคริสต์เท่าเทียมกันหมดนะพระเจ้าก็จะดูแลพวกเราทุกคนให้เท่าเทียมกันหรือคนที่ด้อยกว่าก็จะทำดูแลเป็นพิเศษส่วนอวัยวะที่น่าดูแล้วก็ไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือมันดีอยู่แล้วไงอย่างที่พี่อธิบายให้ฟังเนี่ยก็คือดีอยู่แล้วเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่มีการแตกแยกกันในร่างกายของพระเยซูคริสต์ถ้าสมมติว่ามีการมีการเรียกว่ายังไง ยกตนข่มท่านมีการทำให้เหลื่อมล้ำต่ำสูงในท่ามกลางพี่น้องของของคริสตจักรหรือในท่ามกลาง อวัยวะของพระคริสต์มันก็เกิดปัญหามันก็เกิดปัญหามันก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการดูถูกดูแคลนกันซึ่งพระเจ้าก็ไม่ต้องการให้เรามีความรู้สึกแบบนั้นแต่พระองค์ต้องการให้เราเห็นภาพของร่างกายของพระเยซูคริสต์ว่าเราทุกคนเนี่ยเป็น ชิ้นส่วนหนึ่งในร่างกายของพระคริสต์โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของเรานะคะข้อที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็นข้อที่พี่ชอบมากเลยเขียนว่าถ้าอวัยวะหนึ่งเจ็บทุกส่วนก็พลอยเจ็บด้วยถ้าอวัยวะหนึ่งมีเกียรติทุกส่วนก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วยอวัยวะส่วนไหนเจ็บ อันเนี้ยเจ็บเจ็บนี่พี่พี่น้องจะเห็นภาพเลยเนาะ อันนี้พี่ไม่ได้โดนมีดบาดนะปกติอะ แผลที่ไอ้แปะแปะอย่างเงี้ยโดนมีดบาดแต่อันเนี้ยไม่ได้โดนมีดบาดก็คือนิ้วแตก มันมันมันน่าจะแบบแตกแล้วมันก็จะเจ็บ เพราะเจ็บเนี่ย พี่ทำยังไงปล่อยมันช่างหัวมันปล่อยให้มันเจ็บไปมันคงไม่ใช่ใช่ไหมนี่ก็ต้องไปหา เทนโซพาสมาปิด อย่างน้อยเนี่ยมันช่วยได้ระดับหนึ่งเวลาเวลาเราหยิบจับของเนี่ยเราไม่ไปกระแทกโดยตรง มันก็จะไม่เจ็บนี่คือภาพที่เราเห็นเลยว่าอวัยวะหนึ่งเจ็บ ทุกส่วนในร่างกายเจ็บไปด้วยเนาะก็คือไม่ได้ว่า ช่างหัวมันปล่อยปล่อยมันไปเจ็บก็เจ็บไปไม่ใช่ เราก็ต้องมีวิธีที่จะทำอย่างไรให้ชิ้นส่วนนั้นเนี่ยเจ็บน้อยลงเจ็บน้อยลงพี่ก็ใช้วิธี ไปเอาพลาสเตอร์มาแปะ <laughs> เอาพลาสเตอร์มาแปะแล้วพอแปะนานๆเราก็ล้างมือโน่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็แกะมันทิ้งแล้วก็แปะอันใหม่จนกว่าไอ้นิ้วที่แตกมันจะหายเป็นปกติแล้วเราก็เอออยู่ดีมีสุขนี่คือภาพเดียวกันภาพเดียวกันในโลกวิญญาณที่พระเจ้าต้องการให้เราเห็นภาพว่า ทุกส่วนในร่างกายสำคัญถ้าส่วนไหนเจ็บมันเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยเราจะไปคิดว่าฉันไม่ใช่หัวใจ ฉันไม่ใช่หัวใจไม่เป็นไรร่างกายฉันส่วนอื่นแข็งแรงดีหัวใจมีปัญหาก็ปล่อยมันไปคงไม่ใช่ถ้าหัวใจเรามีปัญหาเราทำไง ไปหาหมอไง เราก็ต้องพาร่างกายเราไปหาคุณหมอแล้วก็ไปอธิบายให้คุณหมอฟังว่า หัวใจเราเจ็บเรามีอาการผิดปกติคุณหมอช่วยตรวจให้หน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่าหรือหัวใจเราทำงานผิดปกติอะไรเราเหนื่อยง่ายหรืออะไรเราก็ต้องหาวิธีฉะนั้นตรงนี้แหละคือภาพรวมของคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อใครก็ตามที่เอ่อที่มีปัญหาหรือมีความเรียกว่าความทุกข์ยากลำบาก ร่างกายทั้งส่วนเราก็ทุกข์ตามไปด้วยถ้าใครมีเกียรติร่างกายทุกส่วนก็มีเกียรติไปด้วยพี่ชอบอันที่อาจารย์นครยกตัวอย่างเรื่องของอืมเรื่องของอะไรดี อืม สมมุตินะคะสมมุติว่า เอ่อตอนที่มีสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะ สงครามโลกโลกครั้งที่สองเนี่ยประเทศไทยไปเข้ากับ กองทัพที่ มีชัยชนะ มีชัยชนะเขาเขาสู้กันไงเยอรมันกับอเมริกาอะไรเขาก็สู้กันทีนี้ใหม่ๆดูเหมือน ดูเหมือนว่า พวกญี่ปุ่นมันจะชนะเนาะแต่ไปไปมามาโอ้โหระเบิดตูมลงไปมันแพ้เลยสงครามโลกครั้งที่สองแพ้เลยแล้วประเทศไทยไปอยู่ในพวกที่ฝ่ายชนะ เราชนะด้วย ก็คือ เรียกว่ายังไงอ่ะ เราไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาเลยเราไม่ได้ไปสู้รบปรบมือเราไม่ได้ไปทำสงครามกับเขาแต่เราพ่วงชัยชนะ ในส่วนของส่วนของเรียกว่าพวกเดียวกัน ภาพเดียวกันร่างกายของเราเนี่ย พระเจ้ากำลังอธิบายให้เราฟังว่าถ้าอวัยวะส่วนไหนมีเกียรติได้รับความชื่นชมยินดีทั้งส่วนของร่างกายเราก็ชื่นชมยินดีไปด้วยกันนะคะภาพคือ พี่น้องจำจำตอนที่พระเยซูพูดกับคน ยิวได้ไหมว่า เมื่อเราหิวเจ้าให้เรากินเมื่อเรากระหายเจ้าให้เราดื่มเมื่อเราถูกจำอยู่ในพันธนาการเจ้าก็ไปเยี่ยมเรา แล้วผู้ชอบธรรมเหล่านี้เฮ้ยเลิกลากเลยนึกออกไหมเลิกลากเฮ้ยทำตอนไหนอ่ะเมื่อไหร่ไปเยี่ยมพระองค์เมื่อไหร่พระองค์หิวตอนไหนอ่ะถึงจะได้เอาเอาข้าวให้กินเอาน้ำให้กินแต่พระเยซูพูดคำหนึ่งคือที่ท่านทำให้กับผู้เล็กน้อยคนหนึ่งในนามของเราก็เท่ากับท่านได้ทำกับเราด้วยหมายความว่าความเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยอย่างสมมุติคริสตจักรเราเราไม่ได้ออกไปประกาศ เนาะเราไม่ได้ออกไปประกาศแต่คริสตจักรอื่นที่ถูกเรียกมามีของประทานในการประกาศเขาออกไปประกาศ กับผู้คนเยอะแยะมากมายเราก็เป็นหนึ่งในนั้นคือมีส่วนร่วมในโลกวิญญาณเราไปประกาศกับเขาด้วย นึกออกไหม เราไปกับเขาด้วยแม้ว่าตามสายตามนุษย์เนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลยแต่พระเจ้าบอกเราว่าในโลกวิญญาณ เมื่อใครก็ตามทำอะไรให้กับใครพวกเราทุกคนพี่น้องในพระเยซูคริสต์เราร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันไปทำด้วยกัน ภาพนี้ต้องให้ชัดถ้าไม่ชัดเนี่ยเราก็จะแยก เหมือนกับ แข่งแย่งกันเออฉันต้องทำอย่างนู้นฉันต้องทำอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำทุกอย่างหรอกเพราะพระเจ้าก็ไม่ได้เรียกเราให้มาทำทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ใช่ พระเจ้านำเราให้ทำแบบไหนเราก็ทำเท่าที่พระเจ้านำเรา แล้วทำตามข้างในวิญญาณนำเราด้วยดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นภาพที่ให้เห็นชัดเจนมาก ตรงที่อาจารย์เปาโลกำลังอธิบายเรื่องของร่างกายเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันเรื่องของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของพระคริสต์โดยมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะของพวกเราซึ่งแต่ละชิ้นส่วนทำงานไม่เหมือนกันมีหน้าที่แตกต่างกันพระเจ้าให้ศักยภาพไม่เหมือนกันให้ความสามารถไม่เหมือนกันด้วยทุกคนมีทำตามส่วนที่พระเจ้ากำหนดไว้และพระเจ้าทรงนำพาทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ขามีหน้าที่เดินก็เดินให้ดีที่สุดเท่าที่ขาจะมีแรงเดินนั่นแหละหมดแรงเมื่อไหร่พระเจ้าก็พาเรากลับบ้านก็แค่นั้นเองนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ขอบคุณสำหรับอาจารย์เปาโลที่อธิบายถึงความเป็นจริงในโลกวิญญาณเกี่ยวกับร่างกายของพระเยซูคริสต์ซึ่งพวกเราทุกคนเป็นอวัยวะแต่ละชิ้นส่วนในร่างกายของพระองค์โดยมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะของพวกเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของเราสามารถที่จะเห็นถึงความจริงเหล่านั้นแล้วก็ให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตให้เป็นไปและสอดคล้องตามสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดให้กับพวกเราแต่ละคนทำสิ่งที่เหนือกว่านั้นอีกก็คือความรักที่พระเจ้าใส่เข้ามาในวิญญาณของพวกเราทุกคนให้เราสามารถที่จะสำแดงความรักนี้ออกไปให้กับผู้คนมากมายทั้งผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์และผู้ที่ไม่เชื่อด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรการนมัสการของเราในเช้าวันนี้อวยพรอยู่เหนือผู้นำนมัสการอวยพรอยู่เหนือนักดนตรีนักร้องต้นเสียงทีมมิกเสียงให้เป็นหนึ่งเดียวกันอวยพรอยู่เหนือทุกบทเพลงที่เราจะร้องถวายแด่พระเจ้าและอวยพรอยู่เหนือพาสเตอร์นครเวชสุภาพรที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเลี้ยงดูเราให้เจริญเติบโตอยู่ในทางของพระองค์อวยพรพี่น้องของลูกที่กำลังเดินทางมาในคริสตจักรของพระเจ้าและผู้ที่เดินทางมาเรียบร้อยไปแล้วให้ทุกคนได้รับกำลังเรี่ยวแรงผ่านทางฤทธิเดชอำนาจแห่งถ้อยคำของพระองค์ด้วยเถิดเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์ฝากพวกเราทุกคนไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนให้เราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะ